สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร การงานดีค่ะ จะมีงานที่หลากหลาย มีคนสนใจค่อนข้างเยอะ อีกอย่างหนึ่งใครที่ทำงานหลายๆอย่างพร้อมกัน คุณก็สามารถที่จะบริหารจัดการได้ดีเลยค่ะ แต่ถ้าใครรู้สึกว่างานที่ทำอยู่เริ่มจะเยอะ เริ่มจะทำคนเดียวไม่ไหว แนะนำนะคะ ให้หาคนมาช่วยแบ่งเบาภาระค่ะ และสถานการณ์ในเรื่องของงาน คุณจะรู้สึกดีขึ้น ส่วนคนที่ทำงานออฟฟิศ เหมือนคุณจะได้โอกาส ได้แสดงความสามารถในการนำทีม ในการเริ่มต้นงานใหม่ๆ หรือโปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะต้องสอนงานพนักงานใหม่ หรือสอนงานรุ่นน้อง ซึ่งคนที่เรียนรู้งานจากคุณก็มีอยู่หลายประเภท บางคนตั้งใจเรียนรู้ทำงานดี แต่บางคนก็ไม่สนใจไม่ตั้งใจทำงาน ซึ่งตัวคุณเองต้องรับมือกับคนเหล่านี้นะคะ คุณต้องหาวิธีจัดการที่จะโน้มน้าวชักจูง ให้พวกเขาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมมือร่วมใจกันทำงานให้สำเร็จให้ได้นะคะ และสิ่งที่ควรให้ความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ การรับฟังความเห็นของผู้อื่น คุณอาจจะได้แนวคิด ได้ไอเดียดีๆ ที่คุณเองอาจคาดไม่ถึงก็เป็นได้นะคะ เรื่องการเงินค่อนข้างดีค่ะ อาจจะเสียเงินไปกับเรื่องของการเดินทาง การจับจ่ายซื้อของที่ถูกใจ ในช่วงนี้ให้บริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ ความรักสำหรับคนมีคู่ อาจจะมีความไม่เข้าใจกัน กระทบกระทั่งกัน เพราะฉะนั้นให้ระงับอารมณ์ ใจเย็นๆนะคะ จะพูดอะไรก็แล้วแต่ควรรักษาน้ำใจกัน เอาใจเขามาใส่ใจเรา แคร์ความรู้สึกกัน แล้วความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นค่ะ ความรักสำหรับคนโสด อาจจะต้องโสดไปก่อน อาจจะยังไม่เจอใคร หรือถ้าได้เจอก็ยังไม่ถูกใจ ถ้าจะคบใครคุยกับใคร ก็ต้องระวังเรื่องของการโดนทำร้ายจิตใจความรู้สึกกันไว้ด้วยนะคะ สุขภาพ ระวังในเรื่องของการปวดบ่า ปวดไหล่ การใช้สายตาในที่มืด เช่น เล่นมือถือในที่มืด หรือเล่นมือถือที่แสงสว่างน้อยเกินไป หรือแสงสว่างจ้าเกินไป ซึ่งมันจะส่งผลถึงตาของเราได้ค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ มีโชคลาภมาจากการเดินทางค่ะ หรือถ้าอยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ก็ให้ซื้อเลขยานพาหนะนะคะ หรือซื้อเลขตั๋ว หรือไฟล์เครื่องบินก็ได้ค่ะ